เอาล่ะ ไหนๆวันนี้กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยชะมัดเลย งั้นเรารีบนอนพักผ่อนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้มีแรงไปเรียนอีก เอาล่ะ เช้าสักที ฮ่า เมื่อคืนถึงฉันจะนอนไม่ค่อยหลับ แต่ก็คุ้มแฮะ เอาล่ะ ไหนๆก็ชุ่มชื่นหัวใจละ เดี๋ยวเรา ส่ง อืม พ้นอีก วันนี้ตื่นเต้นชะมัดเลยอะ แต่ที่ฉันฝันเมื่อคืน มันน่านั้นมากเลยอะ ฉันฝันว่าฉันเจอเฟซคนคนหนึ่ง ใส่แมสสีดำ แล้วก็ ทำมือโบกมืออะไรแบบนั้น แต่คงไม่ใช่อะไรหรอก ฉันคงคิดมากไปแหละ เอาล่ะในที่สุดรถรับส่งก็มาสักทีโอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยอะใจสั่นหมดแล้วเนี่ย ในที่สุดก็ถึงโรงเรียนสักทีตื่นเต้นมากๆงั้นเดี๋ยวฉันรีบเข้าโรงเรียนดีกว่าวันนี้ฉันจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่เลย เฮ้ยหลังจากจบกีฬาสีทำไมฉันรู้สึกเหมือนแอบชอบใครในโรงเรียนอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันคง คิดมากไปแหละเอ้ย ไปดีกว่าเราไปเรียนดีกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นก่อน เอาล่ะนักเรียนทุกคนครับเดี๋ยวนักเรียนทำการบ้านตามโจทย์ที่อาจารย์ให้นะครับแล้วก็มาส่งท้ายคาบเลยนะครับ ครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์
นี่พวกเธอเดี๋ยวเราน่ะไปนั่งที่ห้องสมุดกันดีกว่านั่งในโรงยิมฉันเบื่อแล้วเนี่ย
เออจริงด้วยฉันว่าเข้าท่านะ ตอนนี้มันก็ใกล้สอบแล้วด้วย เดี๋ยวเราน่ะ ไปนั่งห้องสมุดแล้วก็ไปหาอะไรอ่านดีกว่านะ เพื่อทบทวนความรู้นะอืมฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนที่บัวบอกเลยเราไปหาอะไรอ่านในห้องสมุด เพื่อทบทวนความรู้เวลาสอบเราจะได้ไม่ตกไง
โอเคถ้าพวกเธอตกลงกันแล้วว่าจะไปนั่งเล่นที่ห้องสมุดกันเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวคนเต็มอีก
นี่มึง เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีไหมในโรงยิม ตอนเนี้ยเล่นบอลมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นโรงยิมกันดีกว่าไปนั่งเล่นเกมไง
เออฉันว่าก็ดีว่ะเล่นบอลเล่แล้วเหนื่อยมากเลยแต่ก็ด้วย
ไปพวกเราเดี๋ยวเรารีบไปที่ห้องสมุดกันเถอะไม่อย่างนั้นนะคนเต็มแล้วเราไม่มีที่นั่งนั่งกันอีก
นั่นสิ ยิ่งกว่าตลาดสดอีก ในห้องสมุดน่ะโอ้โหพอเที่ยงนะคนไปมุมเต็มไม่มีที่นั่งเลย
เอ๊ะพอเดินมาตรงนี้ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนว่าเหมือนคนที่ฉันแอบชอบเดินมาทางนี้ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะทำยังไงดีตอนนี้ใจฉันมัน โอ้ยเราจะมาชอบเพื่อนผู้ชายในนี้ไม่ได้เราเป็นเพศที่สามนะเว้ยเขาไม่มีทางมาชอบเราหรอกสติค่ะ ตายแล้วแม่หูมันหล่อมากเลยค่ะฉันใจละลายควับหมดแล้วค่ะอีดอก ว้ายฉันจะคิดลึกอะไรเนี่ยว้ายช่างเถอะสติสติค่ะ
อ้าวเก่งทำไมเงียบล่ะเป็นอะไรเปล่าจะไปไหมห้องสมุดถ้าไม่ไปบอกพวกเราได้นะเดี๋ยวเราพวกเราจะไปที่อื่นเอง
โอ้ชมพู่วันนี้น่ะฉันไปห้องสมุดกับพวกเธอไม่ได้นะพอดีว่าฉันลืมไปว่าฉันค้างหานทางนี้เป็นกองเท่าภูเขาบุกบุ้มเลยค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ้าวไปแล้วไม่ทันได้พูด
เอาล่ะครับนักเรียน เดี๋ยวครูให้การบ้านให้นักเรียนไปทำกันนะครับ แล้วก็ส่งอาจารย์ในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะคุณครู
เอาล่ะ ไหนๆ เรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว วันนี้ฉันจะเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะส่งจดหมายรักนี้ไปให้เขา ฉันจะต้องสารภาพรักกับเขาให้ได้
นี่เก่ง เมื่อวานน่ะฉันสงสัยกับเธอมากเลยนะ เมื่อวานเธอหนีทำไมล่ะ แล้วทำไมวันนี้เธอรู้สึกแก้มแดงเธอชอบใครหรือเปล่าในโรงเรียนเนี่ย
ไหนๆเธอก็ถามมาขนาดนี้แล้วนะ ฉันจะบอกเธอก็ได้ พอดีว่าฉันแอบชอบติดห้องห้าอยู่นะสองสามห้านะ
เอ๊ะใครเหรอ ใครเหรอ ตุลหรือเต้ หรือ
อืม ใช่แหละ ฉันชอบเต้น่ะ พอดีว่าแอบชอบมาตั้งนานแล้ว
ฮะ จริงจัง ไม่พูดเล่นใช่ไหม
จริงจังค่ะ ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ไม่ได้พูดเล่นด้วยค่ะ จริงจังมากเลยค่ะ
อูตายแล้ว โอเค พอดีเลย วันนี้ฉันกลับตีสาม เดี๋ยวเธอกลับตีสามกับฉัน ฉันจะพาเธอไปนั่งกับเขาเลย
โอ้ยตายแล้วชมพู่ เธอพูดแบบนี้มาได้ยังไงฉันเขินนะ ไม่แคร์ความรู้สึกเพื่อนบ้างหรอ เออแต่ก็อยาก ฉันก็อยากไปนั่นแหละ
โอเค จัดไป เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น แต่ตอนนี้เราไปเรียนกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเข้าสายโดนอาจารย์หวดอีกไป
จริงชมพูเดี๋ยวโดนครูหวดอีก
นี่ชมพู่ฉันฝากอะไรไปให้ยายหนูหน่อยนะพอดีว่าฉันอุตส่าห์เขียนมากเลยนะ ฝากจดหมายนี้ไปเอาไปให้เต้ด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวฉันเอาไปให้นะ เดี๋ยวถ้าเขาตอบว่ายังไง เดี๋ยวฉันจะทักมาบอกเองเองนะ
โอเคจ้า ถ้าเขาตอบว่ายังไงฝากทักมาบอกฉันด้วยล่ะ
โอเค เองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้มัน แล้วถ้ามันตอบว่ายังไง เดี๋ยวฉันจะมาบอกเองเอง
อืม ขอบคุณแกมากๆเลยนะฮันฉันไปก่อนละบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้
จ้า
เอ๊ะฉันจะจะกังวลแล้วสิ เขาจะตอบว่ายังไงบ้างนะ จดหมายนั้นด้วยสิ ตั้งใจเขียนพร้อมบอกเหตุผลให้เขาฟังเลย เอ๊ะ นั่นไง เพื่อนฉันบอกว่าเขาอ่านแล้วนี่ แต่เขาจะตอบว่ายังไงอีกเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะตอบยังไงนะ ในเมื่อฉันก็ไม่ใช่หญิงแท้อะไร เป็นแค่เพียงแค่เพศที่สาม แต่ไม่รู้เขาจะตอบรักฉันหรือเปล่า เพศที่สามด้วยสิเรา ในและในเมื่อเราก็ ยังไม่รู้จักเขา เขาก็ยังไม่รู้จักเรา เขาจะชอบเราหรอ โอ๊ย มาเลยวันนี้ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆ แล้วจดหมายเมื่อคืนที่ฉันฝากเพื่อนให้เขาไปน่ะ อืม เขาจะตอบว่ายังไงนะ แต่ตอนนี้เข้าเรียนก่อนดีกว่า เพื่อนก็เข้าเรียนหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยรอคำตอบละกัน แต่ไม่รู้เขาจะรับเราหรือเปล่านะ อืม ไม่รู้ว่าจดหมายนั้นถ้าเขาอ่านแล้ว เขาจะรู้สึกยังไงนะ เพื่อนเราก็ไม่บอกมาสักทีว่าเขาจะตอบว่ายังไง ฉันก็รอคำตอบทั้งวันแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆด้วยสิ แต่เราก็เป็นผู้ชาย เราเป็นเพศที่สาม ใครจะมาชอบล่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ทำได้แค่แอบชอบอยู่อย่างนั้น เราก็แค่เป็นเพศที่สามอะนะ ไม่มีใครมาชอบเราหรอก เขาก็คงไม่ชอบเพศที่สามอย่างเราหรอก แต่ทำยังไงได้ล่ะ ฉันก็เกิดมาเป็นแบบนี้แล้ว แต่ก็ช่างเถอะ ถึงไม่มีใครชอบแต่เราก็อยู่ตัวคนเดียวเราได้นี่นะ
โอ้ยลงไปชั้นล่าง เกือบลืมเลยเฮ้ยดีนะที่ฉันนึกได้ ลืมของไว้อยู่ชั้นสามซะด้วยสิ ในห้องเปียโนเรียนดนตรีเสร็จโอ้ยเดี๋ยวไปเอาดีกว่า แต่เอ๊ะใครมาเล่นเปียโนน่ะ เดี๋ยวก็เพราะเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่าว่าใครมาเล่นเปียโนในห้องนี้ แต่เออนั่นมันใครน่ะ ผู้ชายนี่หว่า อืมเดี๋ยวลองเข้าไปถามดูดีกว่า แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือน แปลกๆกับผู้ชายคนนี้เนี่ย เฮ้ย มันมันแปลกๆแล้วแฮะเฮ้ยแต่ว่าช่างเถอะ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่า ทำไมมีอยู่ตรงนี้คนเดียว อ้าว นี่ เธอ เธอเป็นอะไรเปล่าทำไมมาหลับอยู่ที่เปียโนแบบนี้ แล้วเธอเล่นเปียโนที่นี่หรอ แต่ก็เล่นเพราะเหมือนกันนะ เธอมีอะไรเปล่า
ฮะ เอออะไร อะไรนะ เออ คือ ตอนนั้นฉันทำอะไรไม่ถูกมาก จู่ๆ คนที่ฉันแอบชอบก็มาถามขนาดนั้น เออ แล้วฉันจะตอบยังไงดีล่ะเนี่ย เออ คุณนี่หน้าตาคุ้นๆนะ ผมไปส่องในเฟซคุณแล้ว หน้าตาคล้ายๆกันเลย คุณเป็นคนที่ฝากให้เพื่อนของคุณเอาจดหมายมาให้ผมใช่ไหม อืม ผมอ่านแล้วนะ แต่ผมคิดดูแล้วว่าผมจะตกลง อ่าฮะ ตอนนั้นฉันทำอะไรไม่ถูกเลย จู่ๆเขาก็มาบอกว่าตกลงขนาดนั้นน่ะ แต่ ฉันก็ทำตัวอะไรไม่ถูกเลยนะเอาแต่ได้แต่เขินน่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็คบกันก็ได้นะถ้าคุณตกลงแต่คุณจะรับได้ไหมล่ะเราน่ะเป็นคนที่แบบติ๊งตองตองติงนะคะรับไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรเลย ผมรับได้ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นคนเตียงโตยังไงผมก็ไม่ว่าครับ
อุ้ยตายแล้วพูดน่ารักมากค่ะโอเคถ้ารับได้ก็อืมเราก็เป็นคู่ชีวิตที่ตรงเป้ากันแล้วแหละค่ะโอเคเดี๋ยวไปที่อื่นกันดีกว่าเนาะตรงนี้ไม่ไหวแล้วค่ะดิฉันเขินไปดีกว่าค่ะเราไปเปลี่ยนบรรยากาศนิดๆหน่อยๆกันดีกว่าไปห้องศิลปะดีกว่าเนาะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปห้องศิลปะกันดีกว่าไปฝึกวาดรูปก่อนดีกว่าปะ
จ้าเต้าเดี๋ยวเราจะตั้งใจวาดรูปเต้าเป็นอย่างดีเลยอ่ะนี่เหรอห้องศิลปะน่ะไม่มีใครอยู่ด้วยอือหือเสร็จเราโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเธอน่ะไปนั่งเลยนะเดี๋ยวฉันจะวาดรูปเองให้เอง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราก็จะวาดรูปเองให้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า นั่งตรงนี้ก็ดีกว่านะ ใกล้ๆดี
จ้า <laughs> โอเคเดี๋ยวฉันไปนั่งตรงนี้แล้วกัน โอ้ยนี่จะไปไหนอีกเนี่ยฉันเข็ดขาแล้วนะเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปไหนเนี่ยอย่ารีบอย่ารีบค่ะเต้าหืออย่ารีบฉันวิ่งไม่ทันแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าชาเองนะหัวไม่ได้แคบก็ตา
เฮ้เธอก็อย่าแคบตาเตาเออฉันก็เล่นไม่ทันอยู่นี่เฮ้ยแล้วนี่จะเล่นไปไหนลาววะแค่บอกพลือเดี๋ยวฉันวิ่งไม่ทันฉันว่าได้ตอบตายกันเลยนะกูนี่แหละ
<laughs> แหละคุณตาฉันว่านะน่ารักตะมุตะมิดีพอได้ขอบกันแล้วโอ้โห
โอ้ชาย เห็นมันมีความสุขมันมีแฟนโอ้โหมันก็มีความสุขดีดีแล้วล่ะให้เพื่อนก็มีความสุขบ้างเนาะ
ใช่เพื่อนเขายังไม่เคยมีแฟนให้เขามีแฟนก่อนตาแต่ตอนนี้ฉันว่านายได้ตอบกันตายต่อเดียวนั่นแหละเห็นทะเลาะกันมาตลอดทางแล้วตอบกันมาตลอดทางแล้วฉันว่ามันต่อเดียวนั่นแหละ
<laughs> มัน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 ฉันว่าได้ตอบกันตอนเดียวแล้วแหละไม่ถึงไหนเลยฉันว่าได้ตอบกันแน่นอนอะ โม่สู้นี่พอได้ขอบกันเอาย้ายเลยนะสู้เฮ้เธอน่ะเองน่ะดูแลเพื่อนเราให้ดีกันนะถ้าเองดูแลเพื่อนเราไม่ดีรับรองว่าฉันตบเธอยับตอนเดียวได้แหละ สัญญานะว่าจะดูแลเพื่อนฉันให้ดีๆ
โอเคเลย จะดูแลเพื่อนเองให้ดีเลย
โอเคสัญญานะแต่ถ้าเมื่อไรทำให้เพื่อนฉันเสียใจหลับโลกว่าเบิกตายค่ะ
โอเค สัญญาเลยว่าจะดูแลเพื่อนทอยเป็นอย่างดีเลยครับ
เออแก๊งถ้ามันมีปัญหาอะไรจัดการมาได้เลยนะฉันไม่ห่วงอะไรแล้วเพราะว่าเธอสองคนก็ได้ครบแล้วถ้าลอกอะไรทำมันแกล้งอะไรเธอตัวตบมันเลยก็ได้นะนี่นะนี่คือวิธีป้องกันตัวที่ฉันแนะนำนะคะโอเคก็ไปก่อนก็ได้นี่มันมันเย็นแล้วนะเออ เดี๋ยวไปกลับบ้านกันก่อนเถอะเดี๋ยวมันเกิดขับ
อืมฉันไม่ทำพนันหรอกแต่ว่าถ้ามันเออจริงๆงั้นฉันเอาพนันก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกจ้าไปก่อนละกันนะเราสองคนรีบกลับกันดีกว่าก่อนที่จะมืดเดี๋ยวเองนะนั่งรถดีๆนะเกาะล้อดีๆเดี๋ยวเราจะพาเธอแว้นเลย วันนี้เกาะล้อดีเนนะถ้าพลัดลือก็ไม่เกี่ยวนะคะ
โอเคโอเคแต่อย่าพาจนถึงขั้นฉันพลัดรถละกันนะแบบนั้นน่ะรับรองว่านายตาย
จ้า <laughs>
นี่ไงบ้านเราเองนะเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเอาน้ำมาให้เองเข้าไปนั่งก่อนเลย
โห บ้านสวยดีนะ อืม สมแล้วล่ะที่เป็นเพชรแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเองไปเอาน้ำมาก่อน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด
โอเคเดี๋ยวเองนั่งตรงนี้นะแต่ทำไมเองถึงไม่ไปล่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไปก่อน เดี๋ยว
เออนี่เองจะทำอะไรน่ะอย่าพึ่งตรงนี้นะนี่มันหน้าหน้าประตูเลยนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ใจเย็นๆเดี๋ยวทำไมต้องมาเข้าใกล้แบบนี้ด้วยล่ะหน้าประตูเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่มีใครเดินผ่านนี่นา แต่ ยังไงฉันก็ไม่ไหวแล้ว ขอสักทีเถอะนะครับ